การต่อเส้นหวายนะครับ ปกติแล้วหวายเวลาที่เราดึงมาใช้นะครับ จะดึงไม่ยาวมากนะครับ พอมันจบเส้นนะครับ พอเส้นมันสุดนะครับ เราก็จะเอาเส้นหวายมาต่อกันนะครับ ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าหัวแร้งนะครับ หัวแร้งนะครับ หัวแร้งเป็นเป็นเครื่องมือที่ให้ความร้อนนะครับ เพื่อจะละลายต่อจุดนะครับปกติแล้วเวลาต่อเราจะจับเส้นหวายมาซ้อนกันนะครับ จับเส้นหวายมาซ้อนกัน ให้มีระยะนะครับ ให้มีระยะอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับจุดที่มันซ้อนกันทับกันประมาณสองเซนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใช้หัวแร้งนะครับ นะครับ ใช้หัวแร้ง จิ้มล็อกนะครับ นะครับ ใส่ให้ทะลุเข้าไปนะครับ ระหว่างสองเส้นนี้นะครับ พอจิ้มทะลุแล้วชักออกนะครับ แล้วก็บีบนิดนึงนะครับ บีบเส้นนิดนึงนะครับ บีบเส้นนิดนึง โดยปกติแล้วแต่ละจุดรอยต่อนะครับ จะ ประมาณสองจุดนะครับ ทะลุเสร็จแล้วก็ดึงออกแล้วก็บีบปล่อยบีบปล่อยนิดนึงนะครับ ระวังมือนะครับ มันร้อนนะครับ ต้องบีบปล่อยบีบปล่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะได้เป็นรอยต่อขึ้นมานะครับ นะครับ มันจะมีมันจะมีจุดที่ที่จิ้มทะลุออกไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วรอยต่อพวกนี้จะถูกซ่อนไว้ ถูกซ่อนไว้ด้านใต้นะครับ ซ่อนไว้ด้านใต้นะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ อย่างเช่น ช่วงเราวนกลับช่วงเราเกี่ยวกลับนะครับนะครับ นี่คือการใช้รอยต่อนะครับ เส้นหวายเทียมนะครับ เส้นหวายเทียมจะมี ด้านเรียบกับด้านนูนนะครับ ไม่เหมือนกันสองฝั่งนะครับ นะครับ ในการต่อใช้ได้ทั้งประกบด้านเรียบหากัน แล้วก็ด้านนูนหากันนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ว่าจุดที่เราต่อนั้นมันเป็นแบบไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับสองเซนนะครับสองเซนในการในการประกบกัน ทำไมต้องสองเซนถ้ายาวเกินกว่าสองเซนมันจะมันจะดูดูดูไม่ค่อยสวยงามนะครับนะครับ ทับกันดูอีกทีนะครับ ทับกันเสร็จแล้วนะครับ ใช้หัวแร้งนะครับ ใช้หัวแร้งจิ้มให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระวังนิ้วนะครับ ระวังนิ้วถ้าเรายังไม่ชำนาญเราอาจจะสั่นมันอาจจะนั่นนะครับ บีบบีบนิดนึงนะครับ พอจิ้มให้ทะลุเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ดูนะครับ จิ้มให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง ทะลุเสร็จแล้วชักออก โอเคครับ ก็จะได้เป็นรอยต่อขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้คือการต่อเส้นหวายด้วยหัวแร้งนะครับ